สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องของกฎหมายอาญา นะครับ ที่ จะใช้ สอบ พนักงานสอบสวน นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกลุ่มของอายุผู้กระทำความผิด แล้วก็เหตุบรรเทาโทษนะครับอ่ะเรามาดูกันเลย ตรงนี้นะครับที่ดอกจันนะครับ เริ่มจากมาตรา เจ็ดสิบสาม เป็นเรื่องของอายุผู้กระทำความผิดนะครับ เขาบอกว่าเด็กที่อายุไม่เกิน สิบสอง ปีเนี่ย ถ้าทำผิด กฎหมายอาญานะครับ กฎหมาย อาญามาตรา เจ็ดสิบสาม บอกว่าไม่ต้องรับโทษ นะครับ สถานะคือมีความผิดนะ แต่ไม่ต้องรับโทษ นะ ย้ำอีกครั้ง สถานะคือเด็กมีความผิดนะ มีความผิดตามกฎหมาย แต่ไม่ต้องรับโทษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าข้อสอบออก ในลักษณะนี้เราต้องตอบให้ชัดเจน อย่าไปตอบว่าไม่มีความผิดเด็ดขาดนะครับ คำตอบคือมีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสาม นะครับ ย้ำอีกครั้งคือถ้าเด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ทำความผิดกฎหมายอาญาไม่ต้องรับโทษนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า สิบสอง ปีพอดีเป๊ะ ถือว่า ไม่ต้องรับโทษนะครับ ซึ่งมาตรานี้เนี่ย มีการแก้ไข เมื่อปี หกห้า นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย เป็นเด็กอายุไม่เกิน สิบ ปี ทำผิดไม่ต้องรับโทษนะครับ อันนี้แก้ไขใหม่เมื่อปี หกห้า นะครับ เป็นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ต่อมาก็เป็นอีกมาตราหนึ่งนะครับ มาตรา เจ็ดสิบสี่ ซึ่งแก้ไขปี หกห้า เหมือนกันให้สอดคล้องกับมาตรา เจ็ดสิบสาม ก่อนหน้านี้นะครับ โดยก็ปรับอายุนะครับ เป็นว่าเด็กอายุกว่า สิบสอง ปี แต่ไม่เกิน สิบห้า ปี เมื่อทำผิดกฎหมายอาญา ไม่ต้องรับโทษ แต่ให้ศาลดำเนินการดังนี้ นะครับ อาจจะจริงยาวนะครับ ตรงนี้แต่ว่าสรุปสั้นๆ ถ้าเด็กอายุ กว่า สิบสอง ปี คือ สิบสอง ปีกับ หนึ่ง วัน ถูกต้องไหมครับ แต่ไม่เกิน สิบห้า ปี นะครับ ก็คือเต็มที่ก็คือ สิบห้า ปีเป๊ะ นะครับ ก็คือไม่เกิน สิบห้า ปี เมื่อทำผิดกฎหมายอาญาไม่ต้องรับโทษแต่ให้ศาลเนี่ย ว่ากล่าวตักเตือนเด็กแล้วก็ปล่อยตัวไป หรือ จะเรียกพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือคนที่เด็กอยู่ด้วยเนี่ยมา ว่ากล่าวตักเตือนด้วยก็ได้ นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็ปล่อยตัวไป หรือ อีกข้อหนึ่งนะครับ ศาลเนี่ยจะวางข้อกำหนดให้พ่อแม่ผู้ปกครอง ระวังเด็กนั้นเนี่ยไม่ให้ก่อเหตุร้ายอีก นะครับตลอดระยะเวลาที่ศาลกำหนด ซึ่งระยะเวลาที่กำหนดนั้นเนี่ย จะต้องไม่เกินสามปี นะครับ และสุดท้ายนะครับ ศาลเนี่ย ไม่ลงโทษก็จริงแต่อาจจะส่งเข้าสถานอบรม เช่นสถานอบรม ฝึกฝีมือบ้านอะไรต่างๆนะครับบ้านเมตตาบ้าน กรุณาอะไรต่างๆแต่จะให้อยู่ตรงนั้นเนี่ย อายุ เอ่อไม่เกินสิบแปดปี นะครับนี่คือ สองมาตราหลักๆที่มีการแก้ไขเมื่อปีหกห้าในส่วนของอายุผู้กระทำผิดนะครับ จึงดอกจันไว้ตรงนี้นะครับอยากให้ พี่น้องได้ เน้นตรงนี้ไว้ ถ้าจะออกสอบ ก็คงจะออก เรื่องนี้ นะครับแต่เรื่องอื่นๆเนี่ยผมเสริมให้เนาะ เพราะนั้นถ้าออกสอบเนี่ยตรงนี้เป็นเรื่องแก้ไขใหม่ ซึ่งเป็นเด็กอายุไม่เกินสิบสองปีไม่ต้องรับโทษ นะครับซึ่งแก้จาก ไม่เกินสิบปีเป็นไม่เกินสิบสองปีนะครับ ต่อมานะครับ ก็ยังอยู่ในส่วนของอายุของผู้กระทำผิดอยู่ มาตราเจ็ดสิบห้าประมวลกฎหมายอาญานะครับบอกว่า บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี แต่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับอ่ะ กว่าสิบห้าปีแต่ต่ำกว่าสิบแปดปีแปลว่าไง สิบห้าปีหนึ่งวัน แต่ต่ำกว่าสิบแปดปีก็คือยังไม่ครบสิบแปดปีบริบูรณ์ นะครับ สิบเจ็ดปี กับ เหลืออีกหนึ่งวันจะสิบแปดอ่าความหมายคืออย่างนี้นะครับ อยู่ในดุลพินิจของศาลว่าสมควรจะพิพากษาลงโทษหรือไม่ โดยพิจารณาถึงความรู้ผิดชอบและสิ่งอื่นทั้งปวงเกี่ยวกับผู้นั้น นะครับ เพราะฉะนั้นเรทอายุนี้นะครับ กว่าสิบห้าปี แต่ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย ก็ เปิดช่องให้ศาลพิจารณาถึงความรู้ ผิดชอบชั่วดี หรือสิ่งอื่นๆเกี่ยวกับผู้นั้นนะครับเปิดกว้างมากนะครับ ดังนั้นถ้าศาลเห็นว่าไม่สมควร จะลงโทษก็ให้จัดการตามมาตราเจ็ดสิบสี่ ก็คือ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าศาลเห็นว่าควรลงโทษ ก็ลงโทษไป แล้วก็ให้ลดมาตราส่วนโทษลงกึ่งหนึ่งนะ ก็คือครึ่งหนึ่ง มีฎีกาที่น่าสนใจนะครับของมาตราเจ็ดสิบห้าเนี่ยเป็นฎีกาปีห้าหนึ่ง เขามีเรื่องน่าสนใจอยู่สองเรื่องคือเขาบอกว่าขณะกระทำความผิด จำเลยอายุสิบเจ็ดปี ต้องด้วยมาตราเจ็ดสิบห้าซึ่งกำหนดให้ศาลต้องลดโทษ มาตราส่วนโทษ ให้จำเลยกึ่งหนึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่ศาลเห็นสมควรนะครับเรื่องที่หนึ่งที่เราได้จาก ฎีกานี้ก็คือ การพิจารณาอายุของผู้กระทำความผิดนะครับ ในเรื่องของ อายุในกฎหมายอาญาเนี่ยว่า เราจะดูตรงไหนว่าเขาอายุเท่าไหร่ ให้ขีดเส้นเลยนะครับว่า เป็นการพิจารณาอายุในขณะกระทำความผิด นะ ขณะกระทำความผิดอย่าให้ ข้อสอบมาหลอกเราว่า เออเขาอาจจะบอกว่าเอ้ยขณะกระทำความผิดเนี่ย เออเด็กเนี่ยอายุสิบเจ็ดปี แต่มาถูกจับตอน อายุยี่สิบอย่างเงี้ย มันจะเข้าเรื่องอะไรนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสให้ดีว่าการพิจารณาอายุ คนว่าจะรับผิดหรือไม่ ในกฎหมายอาญาเนี่ยครับ ให้พิจารณาตอนขณะกระทำความผิดนี่คือเรื่องที่หนึ่งที่ได้ที่เราได้จากฎีกานี้ ต่อมาฎีกาปีห้าหนึ่งเนี่ยต้องการจะบอกว่าอะไรต้องการจะบอกว่า เอ่อเมื่อศาลจะหยิบ มาตราเจ็ดสิบห้ามาใช้เมื่อใดแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ศาลจะต้องนะครับจะต้องลดโทษครึ่งหนึ่ง ให้ บุคคลที่มีอายุ กว่าสิบห้าปีแต่ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ยนะครับเป็นบังคับว่า ศาลเนี่ยต้องลดโทษ นะครับ ฎีกานี้ก็วางหลักไว้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ศาลจะเห็นสมควรจะลดหรือไม่ลดก็ได้ แต่เป็นเรื่องที่ว่าถ้าจะ ลงโทษ เด็กอายุเท่านี้เนี่ย ศาลต้อง ลดโทษ ลดอัตราส่วนโทษเท่านั้นนะครับ อ่ะต่อมา มาตราเจ็ดสิบห้าอ่ะเราขยับเรทอายุขึ้นมาเมื่อกี้คือคนอายุไม่ถึง สิบแปดปี ต่อมามาตราเจ็ดสิบห้าก็ได้วางเรทอายุไว้ว่า บุคคลอายุตั้งแต่สิบแปดปีนะครับคือสิบแปดปีเป๊ะ แต่ยังไม่เกินยี่สิบ เพราะฉะนั้นคือ สิบแปดปีเป๊ะ ถึงอายุยี่สิบ นะถ้าเกินยี่สิบคือยี่สิบ ปีกับอีกหนึ่งวันถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นบุคคลตั้งแต่สิบแปดแต่ยังไม่เกินยี่สิบ เมื่อกระทำความผิดแล้วศาลจะทำอย่างไรเขาบอกว่าอยู่ในดุลพินิจของศาลที่จะลดมาตราโทษ หรือไม่ก็ได้จะลดโทษหรือไม่ก็ได้ โดยให้ลด โทษเนี่ย ได้กึ่งหนึ่ง คือครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสาม ในส่วนของมาตรา เจ็ดสิบห้า นี่มีฎีกาออกมาชัดเจนนะครับว่า ถ้าเรทอายุนี้นะครับคือตั้งแต่ สิบแปด แต่ยังไม่เกิน ยี่สิบ การลดโทษเนี่ยเป็นการลด เพราะอายุของผู้กระทำความผิดเมื่อศาลใช้ดุลพินิจ ลด แก่จำเลยแล้วเนี่ยก็ต้อง ลดให้ทุกกระทงความผิดอันนี้ เอ่อ หมายความว่างี้ครับ คือคดีเนี่ย เรียกว่าเยาวชนแล้วกันเขาทำความผิดหลายกระทง เนาะ หลายกระทงหมายความว่า อาจจะ ลักทรัพย์ด้วยพกอาวุธด้วยอะไรต่างๆนี่นะครับ ทำร้ายร่างกายด้วยพกพาอาวุธด้วย ดังเนี้ยเขาบอกว่า ถ้าศาลจะลดเนี่ย ก็ต้องลดทุกกระทงความผิดนะครับโฟกัสตรงนี้นะ คำว่าทุกกระทงความผิด แต่ถ้าจะไม่ลด ถามว่าได้ไหม นะครับถ้าตีความตามมาตราก็ได้นะครับเพราะว่า จะให้ดุลพินิจว่าจะลดหรือไม่ก็ได้ ลดก็เลือกลดเอาว่า จะเอากึ่งหนึ่งหรือหนึ่งในสาม แต่ถ้าลดต้องลดทุกกระทงความผิด นั่นเองนะครับอันนี้ ให้ข้อสังเกตไว้ ในส่วนของ ฎีกาปีห้าเจ็ด นะครับ ต่อมานะครับจบกันไปละเรื่องอายุซึ่งแบ่งได้เป็นสี่มาตราสี่เรทอายุนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ขอให้เราแม่นๆหน่อยถ้าเกิดว่าออกเนี่ย ส่วนตัวผมเชื่อว่าไม่ได้ออกฎีกาลึกอะไรมากมายแต่เขาจะวัดความแม่นว่า อายุเท่าไหร่ แล้วทำความผิดอาญาแล้วเป็นยังไงนะครับเพราะนั้นเราต้องแม่นตรงตรงที่ว่า ตัวตัว อายุนะครับบางทีมันเหลื่อมกันหนึ่งวันนะต้องต้องไปชัดเจนตรงนี้หน่อยนะครับ ต่อมานะครับ ปิดท้ายคลิปนี้เป็นเรื่องเหตุบรรเทาโทษ เหตุบรรเทาโทษเนี่ยอยู่ในมาตราเจ็ดสิบแปด เขาบอกว่าเมื่อมีเหตุบรรเทาโทษ ศาลเห็นสมควรลดโทษได้ไม่เกินกึ่งหนึ่งของโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิด อันเนี้ยเหตุบรรเทาโทษเนี่ยเมื่อกี้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุละ มันสามารถนำไปใช้กับ คนทุกอายุเลยนะครับ ถามว่าเหตุบรรเทาโทษได้แก่อะไรนะครับเจ็ดสิบแปดวรรคหนึ่งบอกว่า เหตุบรรเทาโทษเนี่ยก็คือ จะสามารถบรรเทาให้กับ ผู้โฉดเขลาเบาปัญญา ตกอยู่ในความทุกข์อย่างแสนสาหัสอ่ะยกตัวอย่างคืออะไรอาจจะ สมมตินะสมมติขโมยนมให้ลูก ที่เซเว่นอย่างเงี้ย ไม่มีข้าวกินนะครับจะอดตายแล้วอะไรต่างๆอันนี้ อาจจะเข้าอาจจะเข้านะครับ ผู้ที่มีคุณความดีมาก่อนรู้สึกผิดและพยายามบรรเทาผลร้ายนั้น ผู้ที่รู้แก่โทษต่อเจ้าพนักงาน หรือให้ความรู้แก่ศาลอันเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา หรือเหตุอื่นๆที่คล้ายกันนี้นะครับค่อนข้างจะเปิดกว้าง ในส่วนของเหตุบรรเทาโทษนะ แสดงว่ามาตราเนี่ยเปิดช่องว่าถ้าเกิดมี ลักษณะอย่างนี้ นะครับก็สามารถยกเหตุบรรเทาโทษมาเพื่อที่จะลดโทษให้ ผู้กระทำความผิดได้ นะครับ อ่ะต่อมานะครับ ฎีกาที่น่าสนใจเกี่ยวกับเหตุบรรเทาโทษ นะครับ มาตราเจ็ดสิบแปดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการใช้ดุลพินิจของศาลในการลงโทษให้เหมาะสมแก่พฤติการ ของผู้กระทำความผิดเป็นรายบุคคลหาใช่บทบังคับที่ศาลเนี่ยพึงต้องลดโทษ แก่ผู้กระทำความผิด เพื่อจะบรรเทาโทษเสมอไปนะครับเพราะฉะนั้น สรุปง่ายๆคือมาตราเจ็ดสิบแปดนี้แล้วแต่ศาลที่จะพิจารณาพฤติการ เป็นรายๆไปนะครับไม่ได้บังคับว่าต้องลดโทษทั้งหมดนะ ต่อมาฎีกาปีห้าสองนะครับได้พูดถึงเรื่องนี้ไว้ว่าการที่จำเลยรับสารภาพ และโจทก์ ก็ไม่ได้สืบพยาน ถือว่า จำเลยเนี่ยให้ความรู้แก่ศาลอันเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษอันนี้ก็ สามารถบรรเทาโทษให้ ให้จำเลยที่เขา ที่เขาสารภาพต่อศาล โดยที่ ฝ่ายโจทก์ยังไม่ได้สืบพยานเลยนะครับ จึงเป็นเหตุที่ว่าเราจะได้ยินบ่อยๆว่า สารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแหละครับมันมัน มันมีเหตุนี้เหตุหนึ่งที่ ที่มาเกี่ยวด้วยนะครับ ต่อมาฎีกาปีห้าแปดเขาบอกว่าจำเลยรู้แก่โทษ ยอมชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้เสียหายเพื่อบรรเทาผลร้าย แม้จะเป็นการกระทำภายหลังที่ศาลชั้นต้นมีการพิพากษาแล้วก็ถือว่าเป็นเหตุบรรเทาโทษ อ่าเพราะฉะนั้น ไอ้การรู้แก่โทษหรือการสำนึกผิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ ฎีกาปีห้าแปดนี้ก็ วางหลักไว้ว่า สามารถทำได้หลังจากศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วอยู่ในชั้นอุทธรณ์ฎีกาก็ ทำได้ สามารถยกเหตุบรรเทาโทษนั้นมาใช้ได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับขยายความหน่อยไอ้คำว่ารู้แก่โทษรู้แก่โทษเนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เช้าแล้ว การรู้แก่โทษต่อเจ้าพนักงานนะครับ อันเป็นเหตุบรรเทาโทษนั้นเนี่ยหมายถึง หลังเกิดเหตุจำเลยต้องเข้ามอบตัวต่อเจ้าพนักงานตำรวจ และรับสารภาพความผิด ถึงจะเรียกว่ารู้แก่โทษและจะนำเหตุบรรเทาโทษเนี่ยมาใช้ได้แต่กรณีนี้นะครับฎีกานี้จริงๆแล้วยาวมากนะครับ มันเป็นการที่ ตำรวจเรียกเนี่ย เรียกก็ไม่มานะครับ จนต้องออกหมายจับ แล้ว ก็มีการ อาจจะไปสารภาพต่อศาลอะไรต่างๆดังนี้ศาลฎีกาเขาบอกว่า แบบเนี้ย นะครับ ถือว่าคุณไม่ได้รู้แก่โทษแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้แก่โทษจากเจ้าพนักงานคือการรู้แก่โทษหมายความว่ายินยอมนะครับยินยอมให้ความร่วมมือทุกอย่าง นะครับจน เรียกก็ไม่มาจนออกหมายจับอันนี้ไม่ได้เรียกว่าการรู้แก่โทษ จึง ไม่ใช้เหตุบรรเทาโทษกับเขาก็ได้ นะครับ อันนี้เป็นดุลพินิจของศาล ค่อนข้างกว้างมากๆในส่วนของเหตุบรรเทาโทษนะครับ ก็สำหรับ กลุ่มนี้กลุ่มนี้ของ มาตรา ใน ประมวลกฎหมายอาญานะครับก็ จับกลุ่มกันได้ดังนี้นะครับในส่วนของอายุและเหตุบรรเทาโทษเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกับกลุ่มมาตรา กลุ่มใหม่เรื่องใหม่ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ